สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่ช่องวันหยุดไม่เหงานะครับ วันนี้ผมจะพาไปกางเต็นท์แคมปิ้งริมลำธารกันครับ เป็นลานกางเต็นท์เอกชนนะครับ ชื่อ ไร่รุ่งอรุณเขาใหญ่ครับ อยู่ใกล้ๆกับเขาใหญ่ สำหรับลานกางเต็นท์ไร่รุ่งอรุณเนี่ยนะครับ เป็นลานที่ไม่ใหญ่มากนะครับ เหมาะสำหรับคนที่ไม่ชอบความพลุกพล่านครับ ชิวๆนั่งชิวๆแบบ ไม่แออัดนะครับ นั่งกันสบายๆ มีลำธารให้เล่นน้ำ มันจะมีช่วงที่ลึกบ้าง ตื้นบ้างครับ ช่วงที่ตื้นก็ลงเล่นได้ครับ ส่วนตรงที่ลึกนี่ น่าจะเล่นได้แต่เขาบังคับให้ใส่เสื้อชูชีพกันทุกคนนะครับ แต่ก็ไม่แนะนำให้เล่นนะครับ ตรงที่มันลึกอันตรายนะครับ แต่มีเสื้อชูชีพก็ คงไม่เป็นไรฮะ <laughs> ลองใส่กันดูฮะลองเล่นลองไปดูครับ สำหรับผมก็ชอบครับ มันเงียบสงบดี
I'm spending all my time with you. I've seen your smile light up the darkest rooms. I'll put your love on top, 'cause I know you will too. You get more beautiful like flowers bloom. I've never felt this yet, it feels like deja vu.
ส่วน เรื่องเส้นทางไปนะครับ ก็ เปิด Google Map กันเอาเลยครับ ผมบอกตรงๆว่าผมเป็นคนที่รีวิวอะไรเกี่ยวกับเส้นทางไม่ค่อยเป็นนะครับ พูดไม่ค่อยเป็น ไม่รู้จะบอกว่าเลี้ยวตรงนี้ถนนหมายเลขอะไรผมทำไม่ค่อยเป็นนะ ค่อยๆค่อยๆศึกษาไปแต่ว่าสำหรับคนที่จะไปเนี่ยคือเปิด Google Map เลยครับ เดี๋ยว Google Map มันพาไปเอง ไปง่ายอยู่ครับ ไม่ยากไม่ยากไม่มี ซอกซอยอะไรเยอะแยะครับ เลี้ยว ทีสองทีก็ถึงแล้วครับ จากถนน เส้นหลัก
I'm too busy, I'm spending all my time with you. Driving through the states, don't know what awaits. It don't matter, I'm spending all my time with you. I'm spending all my time. I'm spending all my time with you. Oh, I'm spending all my time. I'm spending all my time with you. Never thought I'd believe in miracles. You made me realize that you're the only one. Don't need to tell me what the future holds. Oh, I'll be fine, 'cause we'll be In the sun. So you can let your hair down. I'll hide all of your worries away. And we don't have to go now. I wish I could live this life on replay. Don't need to make plans, it's all in your hands. I'm too busy, I'm spending all my time with you. Driving through the states, don't know what awaits. It don't matter, I'm spending all my time with you. I'm spending all my time. I'm spending all my time with you. Oh, I'm spending all my time. I'm spending all my time with you. I've seen your smile light up the darkest rooms. I'll put your love on top, 'cause I know you will too. You.
สวัสดีครับ มาถึงแล้วนะครับ ไร่รุ่งอรุณเขาใหญ่ แต่ ไปดูพื้นที่ กางเต็นท์กันก่อน จะกางตรงไหนดี เงียบดีนะฮะ เป็นธรรมชาติมาก ไม่มีลูกค้าอยู่ เต็นท์เดียวมั้ง2เต็นท์
เป็นที่เดียวค่ะ
นี่เป็นห้องน้ำ
ตรงนี้
โอ้ มีหลายเต็นท์ฝั่งโน้น
วันตรงนี้ฝั่งนะ ตรงนี้อยากข้างริมน้ำ
ฮะ
เอาตรงนี้ฉันอยากอยู่ข้างริมน้ำ
นู่นไงริมน้ำนู่น
นะ
แถวนั้นนะริมน้ำเลยแหละนั่นนะ
เราว่า
มีที่เล่นน้ำด้วย
ตรงกลางไม่ก็
เพราะเขามีโซนกางเต็นท์ กว้างอยู่ครับ ฝั่งนู้นก็ใช่ ห้องน้ำทางนี้ นู่นห้องน้ำ นี่คือลานจอดรถเขา ไป เราไปดู หลังจากที่เรา จัดสถานที่อะไรเรียบร้อยหมดแล้ว เดี๋ยวพาลงไปดูลำธารครับ แต่คงจะไม่นั่ง เอาเท้าแช่เฉยๆนะ คงไม่เล่นไม่จุ่มไปทั้งตัวครับ มันเย็นแล้วครับ 6 โมงแล้ว ถ้าเกิดแช่ไปทั้งตัว เดี๋ยวเรากลับแต่เช้าด้วย เสื้อผ้ามันเปียก มันจะแห้งไม่ทัน พอเก็บใส่กระเป๋ามันจะเหม็นอับในกระเป๋าเรานะฮะ ไปดูกัน ลงทางไหนเอ่ย ทางนี้ลงได้ไหม ให้ลงไปนั่งป่ะ ลงไปดิ
ไม่ต้องเลย
พี่ลงไปซะละ ได้แค่นี้ก็แหละ จริงๆก็อยากลงไปแช่ทั้งตัวเลยนะแต่ ถ้าผ้าเปียกนี่มัน ยากอีกอะ มีกิจกรรมพายเรือให้เล่นด้วยนะครับที่นี่นู่น ในกล้องมันจะเล็กหน่อย เราสกรีนว่ามันไกลสูงไม่ได้ด้วย แค่นั้นแหละ เปลี่ยนกินหมูกระทะดีกว่า บันเทิงครับทุกคน ฝนมาจะรอดไหมเนี่ย ลงไปปล่อยแล้วด้วย ครับเราก็ไม่มี แล้วดูเสบียงเพิ่งจะขึ้นกระทะ มันจะรอดไหม สรุปแล้วก็รอดนะครับ ตกไปปล่อยแป๊บเดียวแล้วก็หยุด 4 ทุ่มแล้ว ข้าวย่อยหมดแล้ว อาบน้ำดีกว่า ห้องน้ำนะครับ ของที่นี่ มีที่ล้างจานด้วย ฝั่งโน้นจะเป็นห้องน้ำหญิง อันนี้ห้องน้ำชาย ห้องอาบน้ำอย่างเดียว ห้องนี้จะเป็น อาบน้ำ ไม่มีห้องทำน้ำอุ่น มีหรือเปล่า ดูอีกห้องหนึ่งก่อน ไม่มีนะครับ ที่นี้ไม่มีเครื่องทำน้ำอุ่นนะ อาบน้ำดีกว่า พอเช้าเราก็ รีบเก็บเต็นท์กลับกันแต่เช้านะครับ เพราะว่ามีธุระต้องไปทำกันต่อนะครับ
You made me realize that you're the only one. Don't need to tell me what the future holds. Oh, I'll be fine, 'cause we'll be laying in the sun. So you can let your hair down. I'll hide all of your worries away. And we don't have to go now. I wish I could live this life on replay. Don't need to make plans, it's all in your hands. I'm too busy, I'm spending all my time with you. Driving through the states, don't know what awaits. It don't matter, I'm spending all my time with you. I'm spending all my time.
ขอบคุณสำหรับการรับชมนะครับ ฝากกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยนะฮะ เที่ยวให้สนุกขับขี่ปลอดภัยกันทุกเส้นทางนะครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ บ๊ายบาย
Get more beautiful like flowers bloom. I've never felt this yet, it feels like deja vu. So you